วันนี้มาดูวิธีถนอมอาหารครับ ก็เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ วันนี้จะมาทำเป็นปลาส้มหรือว่าปลาส้มเล็ก แถวบ้านผมเรียกว่าปลาเล็กนะครับทำออกมาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะครับผมสูตรนี้สามารถทำกินทำขายได้เลยครับ เก็บไว้ได้นานหลายวันนะครับ ไปดูวิธีทำอย่างละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีทำปลาส้มเล็กกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาล้างทำความสะอาดปลาตัวเล็กของเรากันก่อนครับ ก่อนที่จะนำปลามาล้างเนี่ยเราก็ขอดเกล็ดเอาไส้หัวของปลาออกให้หมดนะครับ ให้สะอาดเลยครับ ปลาที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นปลาตัวเล็ก เช่นปลาตะเพียนตัวเล็ก ปลาสร้อย ปลากระดีนะครับ ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำนะครับ ปลาส้มจะอร่อยสะอาดก็อยู่ที่การล้างนี่แหละครับ ล้างปลาสัก สองสาม น้ำแล้วนะครับ น้ำสุดท้ายเราก็มาล้างด้วยเกลือป่นอีกสักหนึ่งน้ำนะครับผม โดยการนำเกลือป่นนะครับมาคลุกเคล้า กับตัวปลาเล็กของเรานะครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ล้างปลาสะอาดแล้วครับ เราก็จะมาดูวัตถุดิบนะครับ ก็จะมีเกลือเม็ด กระเทียมกลีบปอกเปลือกออกให้หมดนะครับ ข้าวสุกหรือว่าข้าวสวยนั่นเอง แล้วก็จะมีปลาเล็กนะครับ ที่เราล้างน้ำสะอาดเมื่อสักครู่นะครับผม เกลือเม็ดนะครับ เราก็ต้องมาตำให้ละเอียดก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ วันนี้เราใช้เกลือเม็ดประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ต่อไปครับเราก็จะนำเกลือเม็ดที่เราตำละเอียดแล้วมาผสมคลุกเคล้ากับปลาของเราได้เลยนะครับ ใช้แค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ห้าสิบ กรัมก่อน เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ห้าสิบ กรัมเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาผสมคลุกเคล้าทีหลังนะครับ น้ำหนักของปลาในวันนี้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ต่อเกลือรวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ กระเทียมนะครับเราก็มาโขลกให้พอแหลกนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมากเกินไปนะครับ กระเทียมก็ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ในส่วนของข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับ วันนี้ผมใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ต่อไปเลยครับ เราก็จะนำกระเทียมที่เราโขลกแล้วนะครับ มาผสมกับข้าวสวยนะครับ ตามด้วยเกลือเม็ดนะครับ ที่เราตำละเอียดแล้วที่เหลือนะครับ ห้าสิบ กรัมนะครับ ใส่ในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำปลาเล็กของเรานะครับ ลงไปผสมคลุกเคล้าในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เวลาตักปลาใส่นะครับ ก็เลือกเอาเฉพาะตัวปลานะครับ ไม่เอาน้ำด้านล่างที่ตกอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ เคล็ดลับนะครับทำปลาส้มออกมาให้ตัวขาวไม่ดำนะครับ ก็คือเราล้างน้ำวันนี้นะครับ ให้สะอาดแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนนะครับ ให้น้ำตกก่อน แล้วอีกวันหนึ่งเราก็มาทำปลาส้มนะครับ แบบนี้ปลาของเราก็จะตัวขาวไม่ดำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำใส่ในโหลนะครับ โดยมีถุงพลาสติกสักสองชั้นใส่ลงไปก่อนนะครับ ด้านใน แล้วก็จะใส่ปลาส้มของเราลงไปในถุงพลาสติกนะครับ หรือว่าใครไม่มีโหลแบบนี้นะครับ โหลพลาสติกแบบนี้ก็สามารถใช้กล่องพลาสติกก็ได้นะครับ แต่ต้องใส่ถุงพลาสติกด้านในก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะใช้เป็นหนังยางหนังสติ๊กนะครับ มัดถุงนะครับทีละชั้นเลยนะครับสองเส้น มัดทั้งสองชั้นเลยนะครับให้แน่นหนานะครับกันลมเข้านะครับแล้วก็จะทำให้ปลาส้มของเราไม่ขึ้นราไม่เสียนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเก็บเอาไว้ในที่ร่มนะครับไม่ต้องไปตากแดดใดๆทั้งสิ้นนะครับอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันนะครับปลาส้มของเราก็จะออกรสเปรี้ยวแล้วก็สามารถทานได้แล้วนะครับ ผ่านไป สิบสอง วันนะครับตอนนี้เรากำลังคั่วข้าวไหม้นะครับผมข้าวไหม้นี้เราก็หาซื้อตามตลาดทั่วไปมีขายนะครับก็นำมาคั่วไฟให้หอมก่อนครับ เวลาไปซื้อก็บอกแม่ค้านะครับว่าต้องการข้าวไหม้ที่นำมาใส่ปลาส้มนะครับ แล้วนี่ก็คือปลาส้มนะครับที่เราหมักเอาไว้ประมาณ สิบสอง วันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่กระมังแล้วก็ผสมคลุกเคล้า กับข้าวไหม้นะครับ เนี่ยครับปลาส้มของเรานะครับกลิ่นหอมมากๆครับแล้วก็ออกมาตัวขาวไม่ดำเลยนะครับ ข้าวไหม้ที่เราใช้ผสมนะครับก็ประมาณสามทัพพีนะครับ ปลาส้มปลาส้มปลาเล็กเนี่ยเราต้องผสมกับข้าวไหม้ก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปทานได้นะครับผมผสมแล้วก็จะหอมน่าทานมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับเราก็จะนำน้ำต้มสุกแล้วนะครับมาใส่ในปลาส้มของเรานะครับวันนี้ผมใช้น้ำต้มสุกประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับเราจำเป็นต้องใส่นะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยปลาส้มของเราก็จะแห้งเกินไปครับ พอเราเค้าข้าวไหม้เสร็จนะครับ เราก็สามารถทานได้เลยนะครับ แต่ถ้าว่ายังไม่เปรี้ยวมากนะครับ คืออยากให้เปรี้ยวมากกว่านี้ เราก็สามารถใส่ถุงพลาสติกเอาไว้นะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ สองสาม วันนะครับ ยังไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ แล้วมาชิมก่อนนะครับ ถ้าเปรี้ยวพอใจแล้ว เราก็ที่เหลือนะครับ เราก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะครับ ผมจะได้ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะครับ เวลาทานนะครับ เราก็จะมาซอยพริกใส่ หัวหอมซอยใส่นะครับ ทานคู่กับมะเขือ ผักต่างๆ แตงกวาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำตามดูนะครับ ถ้าใครมีปลาตัวเล็กนะครับ ก็ลองมาทำสูตรนี้นะครับ สามารถทำขายได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะทำทานเองก็ได้นะครับ ชมคลิปจบแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ